อย่าให้มีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ออกเลยเถ้าแก่ก็ไปติดเองละกันเปิดร้านแข่งแม่งเลย
สวัสดีครับเถ้าแก่
เอ้ยบอสถ้าอยู่ต่อเนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่มโอเคเปล่า
ได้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 ครับเถ้าแก่
เออพรุ่งนี้ก็มาทำงานปกติแล้วกันนั่งนั้นอ่ะ
ครับเฮีย
จะไปไหนอ่ะจะไปรอดเหรอถ้าอยู่ต่อเนี่ยให้เป็นหัวหน้าเลยขึ้นแทนไอเดียมัน
โอเค
งั้นพรุ่งนี้ก็มาทำงานตามปกติ
ได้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 
โอเค
อะไรวะนัดกันแล้วว่าเราจะออกไปเหมางานด้วยกันไงไม่มีใครรับสักคนไอ้สองคนนี้ยังไงของมันวะเนี่ย ไม่ได้ละอยู่สามวันนะอยู่เฉยๆแล้ววะเดี๋ยวจะไม่มีอะไรจะกินแล้วดูแล้วเท่าแก่เขาก็ดีเหมือนกันนะเราไปสมัครงานใหม่ดีกว่าวะเท่าแก่ครับอย่าเพิ่งไปครับผมเดือดร้อนแล้วครับผมไม่มีจะกินแล้วครับตอนนี้
เอาไงอ่ะ เอาไงเองจะกลับมาทำงานแล้ว
ใช่ครับ
กลับมาก็ได้แต่ค่าจ้างไม่เท่าเดิมนะพรุ่งนี้ก็มาทำงานตามปกติแล้วแหละ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเถ้าแก่ผมมาทำงานแล้วครับ
ไปช่วยมันยกของกันนะแถวรถอ่ะลองดูดูของอ่ะยกขึ้นหลังรถไป
เฮ้ยไหนบอกจะออกกับพี่ไง
เฮ้ยเดียอย่าพูดมากขนของได้แล้ว อ้าวบอสเดียขึ้นรถเร็ว เฮ้ยเดียเดี๋ยวก่อน
ครับ
เองอะข้างหลัง
ต้องนั่งหลัง
ใช่นั่งกระบะท้ายเลยเร็ว